เมนูสุขภาพง่ายๆทำเองได้ที่บ้านวันนี้พี่ลักษณ์จะชวนเพื่อนๆมาทำผัดเต้าหู้กับถั่วลูกไก่นางเอกของเรานะคะ เต้าหู้ขาวแข็งจากตลาดนัดนะคะ ล้างทำความสะอาดแช่ให้เรียบร้อยหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เพิ่มความหอมด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าเช่นกัน มีแครอท ปอกเปลือกทำความสะอาดหั่นเป็นลูกเต๋าตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเขียวหั่นเป็นเฉียงๆนะคะ หอม ต้นหอมนะคะ หั่นเป็นท่อน แล้วก็ถั่วลูกไข่นะคะ ถั่วลูกไก่นี้พี่ลักษณ์แช่ไว้1คืนแล้วมาต้มให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พี่ลักษณ์จะใช้ทั้งเปลือกเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็แบ่งมา1ถ้วยนะคะ เรามาเพิ่มโปรตีนกันค่ะ เรามาเตรียมน้ำซอสสำหรับไว้ปรุงให้เรียบร้อยเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราใช้ ซอสหอยนางรมหรือซอสเห็ดหอมก็ได้นะคะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวหรือซีอิ๊วขาว 1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เติมน้ำไปประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ คนแล้วก็ชิมให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนกระเทียมนะคะ พี่ลักษณ์ใช้กระเทียมที่เจียวไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมที่พี่ลักษณ์เจียวไว้เก็บใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้พอมีกลิ่นหอม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ใส่นะคะ เต้าหู้ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันสักพักใหญ่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ถั่วลูกไก่ลงไปเลยค่ะ ถั่วลูกไก่นี้นะคะ เป็นถั่วลูกไก่ที่พี่ลักษณ์แช่ไว้แล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ความนิ่มก็จะพอดีเราแค่มาผัดให้เข้าเครื่องให้เข้ากันกับน้ำปรุงแค่นั้นเองนะคะ เติมแครอทลงไปค่ะ แครอทเนี่ยพี่ลักษณ์ก็ทำชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าไม่ต้องใช้เวลาในการผัดนาน แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ จะหั่นแบบไหน ตามที่เราชอบเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นข้อจำกัด ว่าจะหั่นเล็กหั่นใหญ่ หลังจากนั้นนะคะ เติมน้ำปรุงลงไปเลยค่ะ เติมน้ำปรุงแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ถ้าน้ำน้อยเกินไปก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้นะคะ อันนี้คลุกเคล้าแล้วก็ให้มันเดือดสักพักนะคะ เพื่อให้น้ำปรุงเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อเต้าหู้ แล้วก็ซึมไปในส่วนผสมอื่นๆนะคะ เพื่อจะได้มีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเดือดแล้วแล้วน้ำน้อยก็เติมได้แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบนะคะ อยากจะมีรสชาติเข้มข้นก็สามารถเพิ่มเติมลงไปได้นะคะ ส่วนมากเมนูของพี่ลักษณ์นะรสชาติจะเป็นรสชาติไม่จัดนะคะ จะเป็นรสชาติ อ่อนๆนะคะ แต่ว่าทุกอย่างเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยค่ะ พอเราผัดแล้วเราก็ชิมรสตามชอบหลังจากนั้นนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมที่หั่นเป็นท่อนไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอันเสร็จค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูสุขภาพง่ายๆทำเองได้ที่บ้านและเมนูจากเต้าหู้นะคะ เพื่อนๆกดติดตามช่องของพี่ลักษณ์นะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ตอนนี้พี่ลักษณ์กำลังทำ challenge เมนูจากเต้าหู้100วัน100เมนูนะคะ ถ้าใครชอบเมนูง่ายๆทำกินเองได้ที่บ้านนะคะ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ